สวัสดีครับ ภาษาอังกฤษวันนี้มีอะไรบ้าง เรามาดูกันนะครับ High height แล้วก็ long length wide width deep depth ใช้กันอย่างไร มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ คำแรกเลยก็คือ high แปลว่าสูง แพง ก้าวหน้า อันนี้เป็น adjective นะครับ มีหน้าที่วางไว้หน้านาม หลัง verb to be แล้วก็หลัง linking verb นะครับ ตัวอย่างอันที่หนึ่งนะครับ a high building a high building อันนี้ก็เป็นตึกสูง ตึกสูงทั่วๆไปนะครับ A high speed train a high speed train ก็คือรถไฟความเร็วสูงนั่นเองนะใช้ high เหมือนกัน ต่อมาครับคำว่า height แปลว่าความสูงเป็นคำนามนะครับคำนามก็คือใช้แทนสัตว์หรือสิ่งของ ตัวอย่างนะครับ The height of the Inthanon Mountain is two thousand five hundred sixty-five meters ก็คือความสูงของเขาอินทนนท์นั้น สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมตรนะครับ Mountain range and range of the hill แปลว่าเทือกเขานะครับ มาดู long length long length long แปลว่ายาว ไกล นาน เป็น adjective หรือคุณศัพท์ ตัวอย่างนะครับ How long do we have to stay here? เราต้องอยู่อีกนานไหม กับ I can do what you want for this long weekend. ฉันสามารถอยู่กับคุณได้ในช่วงวันหยุดยาว นี่มาดูคำว่า length แปลว่าความยาวนะครับ เป็นคำนาม The pickup truck is five point four meters in length ก็คือรถกระบะคันนี้ยาว ห้าจุดสี่ เมตรนะครับ ข้อ สอง The length of the road is approximately eight hundred kilometers แปลว่าถนนสายนี้ยาวประมาณ แปดร้อย กิโลเมตรนะครับ ต่อมาครับ wide width นะครับ wide แปลว่ากว้าง เป็น adjective นะครับ หรือคุณศัพท์ เช่น wildlife wildlife แปลว่าชีวิตในโลกกว้างกับโขง river is wide and long น้ำโขงกว้างและยาว มาดู width นะครับ ความกว้างเป็นคำนาม The parking lot should be two point two meters in width จอดรถควรกว้างประมาณ สองจุดสอง เมตร กับ we need to measure the width of the bathroom เราต้องการวัดความกว้างของห้องน้ำ Deep depth deep depth Deep แปลว่าลึกนะครับ เป็น adjective หรือคุณศัพท์ เช่น deep canal หรือ deep seaport คลองลึกกับท่าเรือน้ำลึกนะครับ ตัวอย่างนะครับ Be careful, the canal is quite deep. คลองนี้ลึกนะครับ คลองนี้ลึก Take a deep breath. พยายามหายใจลึกๆ ให้หายใจลึกๆนะครับ อันนี้ก็คือความหมายของ deep แล้วก็ depth depth ความลึกเป็นคำนาม The depth of a pond แปลว่าความลึกของสระกับ how many depth of the swimming pool เป็นคำถามถามว่าสระนี้ลึกเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นศัพท์เพิ่มเติมนะครับ ที่เกี่ยวข้อง เช่น high beam high beam ก็คือไฟสูงจากหน้ารถ คือเวลาการขับรถเนี่ยมันจะมีการใช้ไฟไฟต่ำกับไฟสูง ไฟต่ำก็คือไฟโดยปกติทั่ว ๆ ไปนะเวลาเราใช้ในยามกลางคืนนะครับ ต่อมาครับ high and dry high and dry อันนี้เป็นสแลงแปลว่าโดนละทิ้งนะครับ โดนละทิ้ง แล้วก็ต่อมาครับ high sea high sea ตัวนี้หมายถึงทะเลหลวงหรือน่านน้ำสากล high sea นะครับ High command high command แปลว่าคำสั่งสูงสุด หรือกองบัญชาการสูงสุด Long jump long jump กระโดดไกล Long run กับ long term อันนี้หมายถึงระยะยาวหรือกินเวลานาน Wide area network wide area network ข่ายงานกว้างขวาง Wide eyed wide eyed ความกลัวหรือความตกใจนะครับ Widespread rain widespread rain ฝนบริเวณกว้าง Deep freeze deep freeze แช่แข็งในอุณหภูมิต่ำ Deep cover deep cover สายลับชั้นสูง อันนี้แม่ค้าส่วนใหญ่รู้จัก Deep fried deep fried ทอดแบบน้ำมันเยอะๆ Deep earthquake deep earthquake แผ่นดินไหวระดับลึก ขอบคุณและสวัสดีครับ